รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับวันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบนะครับว่า การสำหรับทางโผอาเอกนาวาเอกพิเศษหรืออาจารย์เอกหรือทีทีมงานตามที่เรียนนำเรียนท่านนะครับ ก็คือทางนี้เราจะมาถือว่าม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 าช่วยในส่วนของเป็นอีกหนึ่งในแขวงเนี่ยเอ่อดำเนินการอย่างไรบ้างที่ที่ปัญหาที่มันมันมันเกิดขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้ทันอย่างเงี้ยเราก็อยากจะทราบปัญหาเพื่อไป
แล้วเดี๋ยวจะเสริมเสริมเป็นเป็น barrier ขึ้นมา barrier ซึ่งไม่ไม่สูงมากอ่ามันจะอยู่ประมาณสักหกสิบเซนจะเสริมจากจากบนบนไอ้
อืม
curb curb ที่ที่เกาะกลางอะเสริมขึ้นมาแล้วช่วงแยกสันติสุขไป
สันติสุข
ไป
เส้นเส้นสามโคกครับเป็นเส้นสามโคกตอนนี้มีโครงการจะทำอยู่ฝั่งฝั่งอันนี้อันนี้จะเริ่มทำทำเมื่อไหร่ครับท่าน
ก็อย่างสาย
อ่าฮะ
ทีนี้อาจจะทำยาวไปจากศรีวิไลไปถึงทางสามโคกแก้ว จากต่างระดับลาดหลุมแก้ว ไปถึงนพวงศ์ไปถึงแยกไซน้อย จะเป็นของแขวงนนท์เขา
อืม
เพราะพื้นที่ของผมผมจะแบ่ง
อ๋อ อืม
ข้ามข้ามแยกสันติสุขมา มันจะมีปั๊มปตท
อืม
ของผมจะอยู่แค่แถวแถวปั๊มปตทแหละแล้วพอเลยมาเนี่ย มันจะเข้าเป็นของทางหลวงชนบทเขาในในเวิร์
มัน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 มีแนวทางอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็คืออย่างพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้ผมก็จะมีหมวด
อาหมวดเป็นผู้ดูแล
หมวดเป็นผู้ดูแลคอยคอยตัดหญ้าคือช่วงเนี้ย ก็จะ
โครงสร้างหลัก แต่ว่าขอพื้นที่มาเพื่อทำความสะอาดในการเก็บกวาดข้างทางนะครับเราถ้าเราผ่านบางกะดีเราจะเห็นเส้นเส้นเส้นติวานนท์เนี่ยคือเนียบมากเลย
เพราะว่าบางกะดีเนี่ยเขา
อ่าสองสามเส้นใช่ไหมฮะอย่างที่ท่านว่าเนี่ยพอมาท่านใหม่เนี่ยอ่าปรากฏว่าท่านไม่เอาท่านไม่รับนะครับต้องคืนให้อ่าแขวงทางหลวงปทุมราชการเนี่ยจะต้องเข้าหมดแล้วก็ปัญหาต่างๆ ก็จะเอาไปถกกันในนั้น หรือจะอีกเวทีหนึ่งก็คือประชุมผู้บริหารท้องถิ่นทั้งหมดทั้งเทศบาลอบตอบจก็ประชุมกันอีกกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ให้ผู้ว่าเป็นประธานครับ
นะครับผู้ว่าเป็นประธาน อันเนี้ยสองสองสอง
ไปนำเรียนผู้ใหญ่ต่อไปในการแก้ปัญหา จะได้เป็นกระบอกเสียงให้ท่านด้วย
เพราะว่าอย่างอย่างเสาไฟเนี่ย เสาไฟที่ผมดูแลอยู่มันมีทั้งหมดหมื่นสามพันกว่าต้น
อืม
ปริมาณที่ที่อยู่ในในพื้นที่รับผิดชอบ
สุพรรณเนี่ยเขาสว่างหมดแล้วนอกนอกแต่ปทุมเนี่ยมันมันจังหวัดเดียวที่พอเข้ามาแล้วเราจะรู้เลยว่าเกาะกลางถนนกับไฟฟ้าเนี่ยเสื่อมโทรมหนัก
ใช่
แล้วก็คนตายทุกวันเนี่ยที่เรามาในวันนี้ก็เพราะว่า
มีคนเสียชีวิต
เพิ่งตายไปล่าสุดแล้วเขาโพสต์มาเราถึงต้องขยับเขยื้อนและร้องเรียนเข้ามาให้เรามาหามาหาความจริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับเราก็อะไรเราก็ชีวิต
ใช่ต้อง
ประชาชน
สวัสดิภาพของประชาชนโดย
สวัสดิภาพสวัสดิภาพของประชาชน
โดยรวม
เอ่อกระทบต่อเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของอาชญากรอาชญากรรมมันหมดแล้วมันกระทบหมดเลย ดังนั้นเนี่ยวัน.